สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ channel สักกิจ Channel ครับ วันนี้เราจะมา รีวิวของนะครับ มาดูว่ากล่องนี้จะมีอะไรครับ เรามาเปิดกันเลย เป็นไงครับเนี่ย เราจะทักษะขั้นสูงนะครับในการเปิด มาลุ้นกันนะว่าของชิ้นนี้จะเป็นของอะไรครับ สั่งไปเยอะมากครับ ในช่วงโควิด
บ้านบ้านรวย
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เนี่ยไก่ไม่ใช้นะครับ อืม
อืมเปิดไฟไปให้ ลองแกะกล่องเสร็จก็ค่อยถ่ายคลิป
สองสาม
ไม่ครับผม เราก็มาดูครับว่าข้างในเป็นอะไรครับ ทิ้งไป อ๋อ อ๋อเนี่ยของอะ
ชัว
ถั่ว ไม่ห่อมาให้เยอะจังวะ ฮะ โอ้เปลืองตังค์มาก
นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
เย้ย
อยู่นี่คุณอยู่นี่
เนี่ยมาดูกันครับว่าจะเป็นอะไรครับ มามามา น้ำพริกกากหมู
ครับ
ของโปรดฉัน ตะไคร้นี้ไม่ใช้
อ่ะเอาคุณเรียกว่าอะไรนะครับ
อะไรครับเนี่ย
ตะไคร้
ตะไคร้ครับ รีวิวพริกกากหมูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโฟกัสโฟกัส
ครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอวันนี้เพียงแค่นี้ครับ พริกกากหมู ลาก่อนครับลาตรีสวัสดิ์